สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ จะพามาชมรีวิว หน้าร้านด้วยนะคะ พี่ๆก็สนใจเป็นล้อรุ่นไหน ยางเบอร์อะไร สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งยางใหม่ยางป้ายแดงเนาะลูกค้าค่ะ เผื่อราคาโดนใจนะคะ หรือเป็นล้อพร้อมยาง เผื่อจะเล็งชุดไหนไว้น้องยินดีพร้อมทั้งแจ้งราคาเลยค่ะนะคะ อากาศก็จะร้อนสักนิดนึง แต่ก็ยินดีมา stream นะคะ มาไลฟ์สดให้พี่ๆได้ชมกันค่ะนะคะ อันนี้จะเป็น area นะคะ บริเวณร้าน ที่ตั้งของที่ร้าน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเส้นเลียบคลองเปรม เรียกว่าเส้นเลียบคลองเปรมประชากร ลูกค้ามาได้ทั้ง รังสิตเนาะรังสิตเวิร์กพอยต์ตรงมาเลย8 กิโลครึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นทางนี้จะมาจาก ธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากนะคะ ลึกลับซับซ้อนนิดนึงร้านอ่ะนะคะ <laughs> ลึกลับซับซ้อนนิดนึง <laughs> ตอนนี้นะคะปาเจโร่ไปแล้วปาเจโร่เดี๋ยวจะลองนะคะ เดี๋ยวลองให้ลูกค้าได้เลือกก่อน มันจะมีปาเจโร่รุ่นใหม่เนาะแม็กพร้อมยาง ตอนนี้จะมีรุ่นท็อปนะคะ ที่เป็นแม็ก two-tone ซึ่งสวยมาก แล้วก็จะมี Elite นะคะ ที่เป็นรุ่นท็อปแม็กจะเป็นสี gloss black สวยมากเช่นกันนะคะ Elite เนี่ยเขาจะแบบว่าดุดันเนาะดุดันนะคะ หล่อเข้ม อีซู มิวนะคะ มาดูกันว่าพี่เขาจะเอาล้อรุ่นใหม่ไหมเนาะหรือว่าจะมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเป็น 17 เหมือนเดิม 17 เหมือนเดิมแต่เป็นล้อลายใหม่แล้วนะ อันนี้จะเป็นรุ่นก่อนหน้าโฉมใหม่นะพี่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กพร้อมยางที่เป็นขอบ 17 เหมือนกันก็ ใช้เงินหมื่นกลางๆนะคะ ถ้าเป็นยาง Bridgestone ก็ 17,500 หรือ 18,500 ประมาณนี้ลูกค้า ถ้าเป็นล้อ MU-X ขอบ 17 ยางที่ติดมาจะเป็น Dunlop